เลย
ที่ซื้อรถถีบน้อยให้เป็นของขวัญ
คือ คือจะถือเลือดดูของก่อน
ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้ง
ขอไม่ได้ดีเฮ้
ความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามี
จะไปไล่ไข่
เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลาน
เนี่ยแหละ
เป็นโฮมโพโฮมไส้
เป็นคนผู้คนให้ลูกไข่ร้าน
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอบใจแม่ตู้หลายๆเด้อค่ะ
ขอบใจจุได้ได้เด้อ
ซื้อรถถีบน้อยให้เป็นของขวัญวันเกิด
ที่ได้ที่ได้ ของของมันเกิด
หลานมักหลาย
ร้านนักลาย
มักแห้งบ่
มาเอง
ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
คอยคอยไม่ตื้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแข็ง
มันยืนมันยืน
นี่วันนี้
สาธุ
จ้าจุ
หนุ่มมือน้ำเลย ไปทีไป ทีเดียวข้างหน้าเพื่อนได้เหยทิพ ทิพ เออนั่นแหละ อ่าอ่าโอเค ทีไปก้ามันนั่นกับอ่ามาใกล้กันก็ยันไป
ไปเงี้ยไปแบบนี้
ยันไปหน้าพุ่นเออใช่แหละเดี๋ยวไปข้างหน้าพุ่น ทีไป ไอ้เพิ่นยังย่านอยู่เนาะเอาทีไปได้ไหมลูกยันไปพะเยนะ ทีไปหน้าพุ่น อืม อย่าพอเห็นมันได้ลูกมันล้มได้มันหักได้อ่าถีบไปใช่ไหมถีบไปถีบไปหน้าลูกยานไปแห้งๆพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะ
แม่
รถเฮ้ย
กับลุงโฟ
รถถีบน้อยเพิ่นก็มาฮอดเฮือนแล้วซะ ไปซื้อให้มื้อวานนี่แหละเนาะ บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอามามื้อนี้เนาะ
แม่อ่านได้
อ๋อ
ต้องแป๊กได้
มาหาบโดบ่นะฮะ
ต้องแป๊กได้
ใช้มาแต่ใช้อะนะ
แม่ก็ยัง
เอาเอาไปเลยนะอ๋อรถถีบน้อยไปให้งามแท้นี่
เอ้า
ตัวได้ของโตโต้นะ
นี่
มาฮอดแล้วสารถีบน้อยโตโต้ตาตา โตตาตาโตโต้ เอาสวัสดีป้าลุงก่อน
สบายดี
มักบรถถีบฮะ เออขี่เบียนอยู่บ่ลูก <laughs> เดี๋ยวประตูแก้ก่อนลูกเลย เดี๋ยวประตูเอาลงมาให้นี่ ไปซื้อให้เพิ่นเมื่อวานนี่แหละเนาะ วานนี้บ่ได้เอามามันถือมันสินรับหรือบ่ได้เอามา
มาที่แม่
เฮ้ย
มาที่เช้าไอ้พูดจังเลย
เด้มื้อนี้ได้วันที่สิบเอ็ดนี่ขี่มันเป็นเด้อ
เป็นเด็ก
เป็นเด้อ
อันที่เป็นเดียวไปตั้งนานเนี่ย
เออขี่ไปทางหน้าเนาะเต้อ ใช่แต่หมอนั่นเลยค่ะ เอาได้ไหมเต้ยคันของโตนะ
เออนี่ขาข้างมัน
ของน้องสีน้ำเงิน ขี่ได้บ่นี่เฮียนขี่ได้บ่นี่เด้อ
ที่ใหญ่อะ
มามาสบายดีก่อน
สบายดี
โอเค เดี๋ยวพอตัวลงมาให้นะเฮียนขี่เด้อลูกเด้อ
ไอ้ขี้มู
เรียกไปขี่ไปไกลเด้อ
ฮะ
ขี่ผมให้มันเป็นไปขี่ไปไกลแล้ว
ขี่เป็นได้ก็ขี่ไปโรงเรียนน่ะเนาะขี่ไปโรงเรียนได้แม่ก็บ่ได้ลงเผาวันนี้ ขี่ไปโรงเรียนเองได้ก็ขี่ฮอดฮอดเพิ่นยามเพิ่นเด้อก็ขี่ขึ้นมาเองน่ะวะ ดีใจว่าได้รถถีบนี่
ตะกังมาป่ะ
จักแล้วแม่พาไปเรื่อยอยู่เฮ้ยปุ๊บลงไปหามันลงไปหามันน้ำประตูผู้
ไปเข้าไทยไทยถึงว่าทุกหมูเลย
ของมาบ่ของมาคันน่ะ
ว่าไป
มาของมา
มาหอดเฮือนแล
ว่าแล้วว่าไป้
วนอนรถถีบน้อยของโตโต้ตาต้าเพื่อนพี่น้องเลย
ไปไป ไป
สุกมาก่อนสุกมาก่อนลูกสุกมาก่อน อ่าเข้ากันกับคนแท้นี่เสื้อกับสีฟ้ารถกับสีฟ้าอันนี้ งามงามงามเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งตีนแม่ลูกเบิ่ง <coughs> มาหอดเฮือนหอดชานแล้วรถใหม่ค่ะ เออไปไว้ก่อนนั่นเดี๋ยวให้พ่อตู้มาแปลงให้ก่อนพ่อขึ้นเด้อเดี๋ยวให้พ่อตู้แปลงตีนมันให้ อ่ะอยู่ไปแล้วผู้เนาะว่างๆอยู่พ่อ
เรียนไปเลย
นี่ตัวนี้ของโตโต้ตัวนี้
นี่ได้มาชิป
ที่ลินคือว่าคือหมูเลยคือลินเออ ไม่ใช่
<laughs> มื้อนี้มื้อนี้เลยมันยังเฮียนมื้อนี้น่ะ
ชิป
ไอ้หมอกชิบอีก เก่งแท้วะ เฮียอันตัวปตัวตัวบ่แม่หางยาวก็ได้หมอกชิบได้แม่ละ <laughs> ตัวบ่แม่หางยาวก็ได้หมอกชิบแล้วอ่า
ป้าป้ากระหางเงาบ่แม่กระหางเงาหมาชิป
ได้หมอกชิบเชย
อืมไปไปไง
พี่พี่ตัวโต้ชุกมาพี่ลูกดาต้านะ <coughs> เขียวอำทำตัวนี้ เขียวเขียวกล้วยอ่อน
อยู่ให้อ่าน
<laughs>
ผ้า
มาเร็วมาเร็ว
ผ้าควิงอ่อน
อ่าเอาไปเขา
มาเร็วจ้ะโอ้
โต้ว่าไปสู้ให้ไปเลย
ขึ้น ขึ้นโตโต้ขึ้น
ถึงลูก
ขึ้นขึ้นขึ้นมึงดู
ลืมลืมโอ้ลืมชื่อว่าถูกแล้วมั้ง
เป็นแม่
อ่ะอุ้มขึ้นแน่
ก็ไม่ถึงแล้ว
เอาแม่จำให้ขึ้นเอาขึ้นไปมานี่
เขาถึงแล้ว
ขึ้น
เออ
น้ำโตโต้โตโต้ให้ประตูพิตีมันทำกันก่อนลูก
เออ
มันสูงโพดบ่
ครับเลยนะ
กินเอง
เอาถีบไปมานี่
ต้องกินเองเลย
ถีบไปหน้าแล้วลูกเด้อ
เสียครับ ตามมาชูโคตรดิเขาไว้
ถีบไปลูกถีบไป
ต้องก่อนนะ
มันดินมาเพียงกันเนาะ อ่าถีบไปมานี่
ไหนไป
คอยไปเด้อ
ไปไป ถูกเอาลูกคนนั้นลูกเลย
คอยไปคอยไป
ลงมาหาก่อนก่อนก่อน ให้มันไปแล้วกำเลยเด้อไปไปไป กำเลยเด้อมันเห็นอยู่เด้อนี่คือออกให้ไรนี่
ได้ได้บ่
คนที่ลูกพี่ตุ้มตามลงก่อน
แม่ให้ประตูไปแปลงให้ก่อนตัวน่ะตีนมันเบี้ยวนะ
แม่ไปได้เลยแม่
มันยังสูงพอดบ่
ถูกคนแล้วนี่เดี๋ยวมันตามคุ้งคุณ
แม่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 
อ่านมันน่ะมันคุ้งแล้วอ่านมันนั่นอ่านมันเอาลงคุ้งแล้ว
เอาเลยมันเลี้ยง
เออมีแต่ตัวนี้นะมันอยากสูง
นี่สูงขึ้นเราแล้ว
ไล่อยู่ปะจ๊ะ
แต่คอยมันจะร่วมเขาขึ้นเมื่อไหร่เนาะ
น่ะตัวนั้นมันยังเบี้ยวอยู่ตัวนั้นไปแปลงให้แน่ตัวนั้น
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ตีนมันเบี้ยวฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันขาค้ำมันฮะอันนี้
โอ้เขาไม่ได้บอกว่านี่ใช่
เฮ็ดอยู่มันหามันมันอ่อน แล้วพอมันมามือเฮือนจังแปลงไม่วะ มันเขาหันยังบ่เห็นเด้
เอาเอา
เอ้ยยังเขามันเบี้ยวบ่
โอ้ยคือตำอยู่ของบักนี่ ผมก็เรียกคือกัน ไป
เอาขึ้นขึ้นขึ้นได้บ่ เอาขึ้นแม่จับให้ก่อนนะ เอาขึ้นย่อแข้งไปรถ เออเออเยอะๆ อาถีบไปบัดนี้ ค่อยๆถีบไปเด้อ
เอาดีกว่าเลย เดี๋ยวก็จะลื้อเด้อ
เบรก เบรกเบรก
พันไปลายกับกำไว้เลยกำไว้กำไว้
<laughs>
กำไว้เออมันก็อยู่แล้วค่อยกลับไป
มันอันนี้มันได้ตีมันอันนี้สูงกว่าอันนี้ เดี๋ยวจังหันไหมป้าบีก็ได้อยู่แล้วมันเป็นล็อกไผ่ล็อกมันอยู่แล้ววะ
แม่
โอ้เก่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเง็กเง็กเง็กมาทางพี่เออถีบไปบัดนี้
แม่ขึ้นแม่ขึ้น
อยู่ตรงนี้กำไว้เลย
อย่าพาอย่าพาถีบไปถีบไป
ไปไปไปชู
ถีบ
มันก็ต่ำเลย
เง็กเง็กเง็กไปทางประตูพู
ไม่ใช่นี่คือต่ำ
ได้แล้วเดี๋ยวจะให้ประตูมาปั๊บให้ไหมอ่าเอาเขาตรงๆมานี่เดี๋ยวไปหน้าพูบัดนี้ถีบไปบัดนี้ ถีบไป
ลงหนาดิ
อ่าถีบไปถีบไปทางหน้าพู
ยังมาบังพอดีนะฉัน
รถมาหอดกับผู้ดีเฮียนขับรถเลยเนาะอ่ะถีบไปลูกถีบไป
แม่แม่ขึ้น
ฮะ อ่ะถีบไปเอา
ขึ้นแม่
เดี๋ยวมาข้างหน้าพูเอ
เดี๋ยวแล้ว
อ
แม่ก็ไม่อยู่นี่
พี่เขาไม่ตามมาแล้วนี่กำ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
กำเบรกไว้ว่างอกเขา
กาว่ามันฉี่ตามหันตามีกำเบรกแล้วเง็กวันนี้ลูกเง็กเง็กเออถีบไปวันนี้ เง็กแล้วก็ถีบไปถีบไปหน้ารถยันไป อ่าถีบไปถีบไป โอเค ถีบไป เง็กไปเรื่อยๆโอเคโอเค เดี๋ยวก็ได้เลยเออ เอาแต่ก็เง็กให้เขาให้เขามันตรงวันนี้อ่ะถีบไป เง็กไปหาผู้เง็กไปเงื่อนเอ้ยมาผู้โอเค
โอ้โหโอ้โห
เอาแควตรงๆวันนี้เออถีบไปวันนี้ ถีบไปถีบไป ทีเดียวข้างหน้าเพื่อนได้เหยทิบ ทิบ เออนั่นแหละ อ่าอ่าโอเค ถีบไปก้ามันนั่นก็อ่ามาใกล้กันเง็กไปแบบนี้ หามันตรง <laughs> เง็กไปพูดเง็กไปพูดเง็กไปพูด
ตรงเดิน โอ้
เออ เออถีบไปใช่ไหมถีบไป
ที่เรื่องของว่าถึงถูกก็รู้
<coughs> คือหันลง
เฮ้ยเขาไม่ได้กำเบรกไว้เด้อ
อ่า เบิ้งโตโต้อ่ะถีบไปโตโต้นะเดี๋ยวมาข้างหน้าพูลูกเดี๋ยวมาข้างหน้าพู ถีบไป ดึกแห้ง ตัวบถีบไปแห้งยันไปแห้งแล้วบ่ยันไป ยันไปหน้าพุ่นเออใช่ไหมเดี๋ยวมาข้างหน้าพู ถีบไป ไอ้เพิ่นยังยันอยู่เนาะอ่ะถีบไปไม่ลูกยันไปพะเยอะนะ ถีบไปหน้าพู อืมเดี๋ยวพอเห็นมันได้ลูกมันล้มได้มันหักได้อ่าถีบไปใช่ไหมถีบไปถีบไปหน้าลูกยันไปแห้ง
แม่แม่หายยังไม่ให้ยังไปกิน
แม่นให้น้ำ ไอ้เพิ่นยังย่านอยู่เนาะบ่คือน้องน้องเพิ่น
ต่ำกว่าเหรอ
ตีนมันสูงพอได้
ถูกออกเก้าวิ
นี่ตีนมันสูงพอนี่
แล้วมันก็ปั๊บให้ผู้ดี
ปั๊บอยู่บ้านนี่นะ
ปั๊บมันผู้ปั๊บมันถึงกับปั๊บบ่อยมันต่ำมันผู้ดี
อาทิตย์ไปบ่นี่เดี๋ยวบางทางเด้อ อ่าถีบไปเดี๋ยวบางทางคุณ
พวกไว้เดียวเดียวตัวหน้าให้เดียวกันเดียวผู้
เดี๋ยวบางทางคุณลูก
เดียวตัวหน้าผู้
บ่ล้มเดี๋ยวบางทางคุณ
มึงทางมันก็กำไม่ว่าไปขู่มันไป
อันยังไป มาชุกมันลูกมาชุกมัน <coughs> อ่าถีบไปแงกมา แงกไปคุณบ่แงกไป เออ เออ ถีบไป ถีบไปข้างหน้าเพื่อนแล้วตัวกันว่า อ่ะตัวชุกไปลูกมันตามกันนะชุกไป
แม่ไม่
เห็นได้ไรบ้านี่ อาทิตย์ นี่ตัวแงกเข่ามันสิ แงกเข่ามันไปแบบนี้ แงกมามันต่ำเด้อฮะ แงกไปทีเดียวบนข้างหน้าพุ่นนะบอก ทีไป เออ ทีบแงกแบบนี้ ทีบทีไปข้างหน้าหูทีไปทีไปผู้ทีไปหน้าหูทีไปรถ ทีไปผู้ทีไปข้างหน้าหูทีไป ทีบ ทีบแห้งๆอันแงกแบบนี้ อันแงกไปแบบนี้แงกมาพี่ก็ได้นี่เออ เอาทีไปแบบนี้เอาเขาตรงๆ เออทีไปค่อยไปแบบนี้ห่านขึ้นเจียล่มเลย โอ้ของไปถิ่มด้วยเฮ้ยเบิ้งลงมา
เราไม่จิ้ม เราไม่จิ้มมัน
เอาสู้เขาไว้ก่อนได้จังขี้ไหม เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวให้พ่อปั๊บตีมันให้ มันยังอยากล่มอยู่ มันตีมันข้างต่ำข้างสูงเนาะพี่น้อง อ่า โอ้ตามกำลังเบิ่งตามรถอ้าวไปว่ายังมามาหกไอ้เหือแท้มาจอดเลยพี่ มาจอดพี่
ให้จอดไม่พี่เลยอ่ะ
อ่ะอย่ามาอย่ามามาจอดพี่ โอ้ยมึงมันล่มเด้อค่ะมันล่มลงไปแต่เขามัน บอกคือเก่าเลย อ่าชุกมาชุกมา คนหนึ่งมาก่อนชุกมา
ล้างล้างล้าง
เออ ทีละคนทีละคนผู้ไปจอดเฮียกระเป๋าเข่าผู้ ตามรถได้ลูกเออจอดให้ไอ้โต้นะไม่หันนะ โอเคไปไอ้ต้ามานี่ แล้วจึงเฮียนขี่ไหมใช่ไหมพักผ่อนก่อน พอไหมพอปั๊มให้ไหม โอเคจอดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ มานี่สิถามนี่ เป็นอะไรคักอยู่ว่าขี่รถน่ะ มักบ่
มักหยุดนะ
อ่าอย่าขึ้นกระเป๋าเข่านะลงมาลูก
แม่น้อยจะให้ยังไม่กิน
เออจะให้กินดู ขอบขอบใจแม่ตู้ใจดีนะไหม
ใจไม่อยู่ใจจริง
ขอบใจแม่ตู้หลายๆเด้อค่ะ
เอาใจไม่ตู้เดินทางเลย
ที่ซื้อรถถีบน้อยให้เป็นของขวัญ
คือ คือจะถือเมื่อดูของก่อน
ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้ง
ขอไม่ได้ดีเฮ้
ความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามี
จะไปไล่ไข่
เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลาน
เนี่ยแหละ
เป็นโฮมโพโฮมไส้
ไอ้คนผู้คนให้ลูกไข่ร้าน
ตลอดไป
ตลอดไป
<laughs> อยู่ดีมีแห้งนะตู้เด้อค่ะ
ดีๆให้นะตู้เออ
อนุมือพร้อมเลย เออตาตาได้ลูก
เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวมายืด
ลองตาตาก็ว่าได้ไหมขอบใจไม่ตู้หลายเด้อค่ะ
ขอบใจตู้ได้ได้เด้อ
ซื้อรถถีบน้อยให้เป็นของขวัญวันเกิด
ที่รถถีบได้ ของขวัญวันเกิด
หลานมักหลาย
หลานมักหลาย
มักแห้งบ่
มักแห้ง
ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแข็ง
มันยืนมันยืน
นี่มันยืน
สาธุ
สาธุ
ลงมือน้ำเลย
สาธุ
โอเค อ่ะพี่น้องไงเนาะ รถถีบน้อยเพิ่นก็มาฮอดเฮือนเป็นทีเรียบร้อยแล้วก็ ขอมุกขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ทางแม่ตู้เพิ่นเพิ่นได้ซื้อให้ หลาน เป็นของขวัญวันเกิดพี่น้องไง ขอให้แม่ตู้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อมีสุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไปสาธุ